หนึ่งสองสาม <laughs> ได้ได้ได้โอเคโอเค
ย่างนำหลังเจ้า
สูน้องแล้ว แต่ก็คิดว่ามันก็บ่ง่ายเนาะเพื่อสิได้หั้นนะ
โดยแล้วก็บ่ยากเกินไป
แม่นแม่นบ่ยากเกินไปคอยเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเป็นไฟข้างหลังเฮานี่
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโดย
มื้อนี้เฮาสิมาหยังสารพร
<laughs> โดยมื้อนี้ทางสาวลำพรก็ได้มีโอกาสมาทางครอบครัวหรือว่าเฮือนซานบ่าวพามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย
โดยบอนอยู่บอนอาศัยที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น โดยมื้อนี้ก็ กระเทินได้มาเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิพากันเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
โดยมื้อนี้ก็ต่างว่ามาช่วยเวียกบ่าวพามีนำพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาเล่นนำเนาะ
หลังจากว่าเฮาเห็นสถานที่นี่เนาะพี่น้อง ตั้งแต่ถ่ายทำเพลงพามีวอนแฟนนะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นแม่น
บัดนี้ก็บ่ได้มามื้อนี้ก็มีโอกาสก็มาพี่น้องสารพรเพิ่นสิมาซอยเวียกว่าพามีมื้อหนึงเนาะพี่น้อง หลังจากว่าเฮาไปซอยเวียกทางสาวลำพรเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
โดย
FC คอมาพี่น้องเอ้ย จังได๋สิไหวอยู่บ่สาวลำพร
โดยเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โดย มื้อนี้ก็สิมาหดถ่านเนาะพี่น้องเนาะหดน้ำเตาถ่านแล้วก็
โดย
พาสาวลำพรกองไม้เนาะ ไหวบ่
เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะเพราะว่าทางสาวลำพรก็บ่เคยเฮ็ดทานเลยพี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดแต่นานะถ้าเป็นนานี่ก็สู้ไหวอยู่พี่น้อง
โดย
จังใดก็ให้พี่น้อง
มานี่ก็ แม
มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิไหวบ่ไหว
่น ทางเพิ่นก็อยากมาซอยหั้นแหละพี่น้องเนาะก็เทินว่ามาเลยก็มาซอยบ่พามีเลยพี่น้องป้าจังไดก็
<laughs> โดย ให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นไปเบิ่งนำกันพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ ขึ้นแล้วเนาะ จังได้สาวลำพรได้อยู่บ่
โดย เดี๋ยวสิเอาน้ำฮดก่อนพี่น้อง
พาสาวลำพรมาหดถ่านได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เฮาต้องเฮ็ดแบบใดนี่
อันนี้บ่
โดย
เฮาก็ต้องหดเลยคือเฮาหดผักนั่นแหละสาวลำพร
อ๋อโดย มาเฮียนได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เฮียนหดถ่านบ่
แม่นแม่น
กะว่าได้อยู่บ่นี่
ได้ได้
เครื่องเราสิเปื้อนแล้วเนาะบัดนี้
บ่เป็นหยัง
แล้วเจ้าหักพาข่อยมาพี่
<laughs>
พากันออกมาพี่น้องเอ้ยหลังจากว่าตั้งแต่ถ่ายทำเพลงเนาะสาวลำพร
โดยแม่นก็บ่ได้มาพี่เลยโดนเติบเนาะ มาทางนี้บ่ ที่มันควันออกมานี่คือเปลวไฟบ่
แม่นแม่น
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นก็เฮ็ดเปลวไฟออกมาเนาะ อยู่บ้านนะเขาเจ้าจะบ่ได้เฮ็ดถ่านแบบนี้ได้บ่คะมี
เตาอบบ่
แม่นแม่นจะเป็นเตาอบหั้นนะ
บ่คิวบ่
ฮะ
นี่ฮะบ่คิวบ่
บ่
ผ่านอยู่บ่พี่น้องสารลำพรเฮ็ด
<laughs>
เจ้าเคยสิเฮ็ดเตาอบบ่เคยบ่ตะกี้
เตาอบหาเคยอยู่ แต่อันนี้เพิ่นเอิ้นเตาหยังเกาะ
เอิ้นเตาขี้เตาขี้เลื่อย
อ๋อ บัดนี้น้ำเบิดเลยเฮ็ดอะไรบัดนี้
ตักอยู่น้องหมดเลย
เอาอยู่น้องบ่
โดย
เลย
ไม่คาน
ไม่คานอยู่ไสน้อบัดนี้
เด้นี่
หึ
มื้อนี้ FC อยากเบิ่งพี่น้อง
<laughs> ไม่คานหามน้ำบ่
แม่นแข็งบ่
แม่นแม่นแข็ง <laughs> แข็งแฮงพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยสิรอดอยู่บ่เนาะ <laughs> โอ้ยให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาบน้ำด้นเลยพี่น้อง
มีแต่หิวบ่
แม่นส่วนหลายก็หิวเอา
มาขอสิหิวเอาบัดนี้
แต่ว่าไม่ค้านนี่เพิ่นเฮ็ดแข็งเนาะ
โดยใส่ลองหาบเบิ่งดูค่ะ
คืออยู่บ่
ป้าคืออยู่บ่พี่น้องสารลำพรลองหาบน้ำเบิ่ง
อันนี้คู่เป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
คู่เป่าคันมีน้ำจักสิส่ำใดแม่นบ่
<laughs> โดย แม่นแม่นบ่แม่นเซไปบ่จัก <laughs>
ป่ะพี่น้อง อ๋อโอ้ คืออยู่บ่พี่น้องสารลำพรเพิ่นหาบนี่ ต้องมีอันสูบได้สารลำพรเด้
หึ
ต้องเฮ็ดแอวอ่อนๆได้ตอนหาบน้ำ
แม่นบ่ <laughs> อ๋อ
<laughs> อันนี้จึงหาบคู่เป่าอันนี้
อันนี้หาคู่เป่า
โดย ต้องมีสูตรได้ถ้าว่าเฮ็ดแอวแข็งนี่บ่ได้เพิ่นว่า
แม่นบ่น้ำนองนี่บ่
แม่นแม่น สารลำพรลืมเปิดไมค์บ่หรือว่าจังไดเนาะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่
โดย
ไปลงน้องพุ่นแหละ ระวังพลาดได้
หืม
นี่แหละนี่อันน้ำน้อง <laughs> จังไดลงได้อยู่บ่
ฮะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยตั้งกล้องไว้ก่อน ได้อยู่บ่สารลำพร
มาซอยข่อยแน่
<laughs> ได้บ่ ไปซะลงนำกัน ไปพี่น้องเอ้ย
ป้าน้องเพิ่นคักอะไรเนาะ
เด้บนหัวอันเฮ็ดตะกี้ให้เด้
โอ้ เพิ่นปลูกผักแคมน้องนำ
โอ้น้ำใสอยู่เลยเนาะ
เอาใส่นี่เลยบ่
แม่นได้อยู่บ่
ต้องหามขึ้นเทิงบ่
แม่น
เอาเต็มเลยบ่
แม่นได้อยู่บ่
ไป
อ๋อเต็มจะสิหาบได้บ่ซะ
เอาขึ้นเทิงก่อน
ขึ้นเทิงก่อน
โดย
ไปซะ
เดี๋ยวเอาขึ้นทีละอันก่อนเนาะ
เจ้าคือสิเอาหลายแท้
เอาขอยามันบ่พอเด้
ได้อยู่
<laughs>
ได้บ่
โดยได้
เลยได้อยู่บ่
เดี๋ยวลองมึงก่อน
ป้าสาวลำพรหาบกระทังเจ้าได้บ่คือหลายแท้
กระถางนี่น้ำหนักเท่าไหร่นี่เนี่ย20 ลิตรบ่
ประมาณนั้น
เบื้องหนึ่ง 20 ลิตรเนาะ
สิฮอดอยู่บ่ แม่น มึงได้พี่น้อง
<laughs>
เด้นี่
ต้อง
ได้อยู่บ่
มาแบบนี้ก่อนเนาะ สิขึ้นอยู่บ่เด้นี่
มาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อน
หนักอะไร
อันนี้คือเจ้าอยากลองเด้อสาวลำพร
<laughs> โดยบ่มีบ่ได้บังคับเด้อพี่น้อง <laughs>
<laughs> ได้อยู่บ่
เดี๋ยวเอามาเบื้องนี้ก่อนเขาอ่ะ สิขึ้นอยู่บ่เด้เนาะ
ไม่ค้านบ่ฮักบ่
บ่ขึ้น
เป็นจังได๋นักบ่
หนักแฮง บ่ขึ้นซ้ำ
ได้บ่ ถ้าบ่ได้จักหิวเอา
บ่ขึ้นซ้ำ
บ่ได้บ่
พี่น้องเอ้ย โอ้ย หนักแฮงหนักแฮงเฮ็ดอะไรเนาะบัด ว่าเสียดายน้ำเด้ขอรถ
มาของสิหาบคันเจ้าบ่ได้
ฮะ
ได้อยู่บ่
เอาครึ่งหนึ่งได้บ่
ได้เอาบ่หลายแล้วบ่จักหน่อยก็แอวหักเด้
เอาครึ่งหนึ่งเนาะ
โดย
เอาเสียดายน้ำเด้บัดนี้
แอวหักก็ได้เอ้าว่าสาวลำพรไปซอยบ่พอมีหดทานมื้อหนึ่งแอวหักบัดนี้
<laughs>
อย่าข้ามเด้อ
โอ้ยอย่าว่าเอ้าแม่นบ่โอ้ยโทษโทษ
<laughs> เราบ่เคยพี่น้องเอ้ย ถอกออกก็ได้สาวลำพร
ถองโคตรหยานี่เนาะ
โดย พี่น้องเอ้ยเพิ่นมามือเดียวเนาะ เพิ่นว่าอยากลองเบิ่งเพิ่นว่า
บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
FC บ่คอมาหรือว่าจังได
ข่อยอยากมาเอง
โอ้ สาวลำพรว่าเจ้าอย่าโทษ FC ได้บ่พอมีเอ้ยเพิ่นว่าข้อยอยากมาเอง ซำนี้ได้บ่บัดนี้
โดยน่าจะได้อยู่ ป้า
จังไดได้อยู่บ่
1 2 3 ได้ โอเคโอเค โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เกาะน้ำแล้วบัดนี้
<laughs>
คนบ่เคยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปสักคอยสิย่างนำหลังเจ้า
สู่น้องลาตี้ได้อยู่บ่นี่
จังได้ได้บ่
ตัวยังไหวยังไหว
ข่อยได้แอวหักสูตรหามน้ำนะต้องแอวอ่อนๆได้สารพร
แน่นอน
<laughs> <laughs> เบิ่งแน่แม่เฒ่าเราออกมานี่บ่มีธงยางได้แถวนี้นะ
โอ้เพิ่นมาอนามัยบ่มีฮอดหญ้าจักเส้นเลยเนาะ
แม่นได้บ่
ได้
สิเจ็บแอวและนอนมื้อแลงนี่
เฮ็ดอะไร
<laughs> คือเก่าเฮาอึ๊บฮอดแล้วบัดนี้
โดย
ไปบัดนี้ ได้อยู่บ่
ได้ต้องเอาใส่บัวเบิดเลยบ่จังโหดง่าย
บัวบ่มีฮอดอันนั้นซ้ำเบิ่งเด้อเขาสิบอกวิธีหด
โดย โดย
แบบนี้
อ๋อ
ประมาณนี้ถ้ามืออาชีพเด้
โดยคือไปหดอยู่เทิงลงมาเนาะ
แม่น
ต้องหดตลอดบ่หรือว่าจั่งใด
ต้องหดตลอดบ่เลยก็ตอนเช้ากับตอนแลงหั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราบ่หดนี่มันจะอันนั้นกลางคืนเด้
อันนี้จักมื้อเราจึงได้ขอดเทื่อหนึ่งนี่นะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ก็ขุดขวดไปเรื่อยๆลองมึงดูสารลำพรเบิ่งก่อนสิถอกให้เจ้าเอาเต็มบ่
โดย โดยเอาเต็มเลยอันนี้เราต้องขึ้นแบบนี้เนาะ
แม่น
ไปค่อยขึ้นบ่ถึงดอก
ระวังเด้ฮะเก่งๆพี่น้องเอ้ย
คืออยู่อะ
คือให้ FC เด้อตัดสินเนาะตัวนี้กันเนาะพี่น้องคืออยู่บ่เปื้อนบ่แล้วบ่เป็นหยังบ่
โดยบ่เป็นหยังดอก
มาเอามาพี่เบิ่งนี่คิวมาพี่ก็ได้อึบอึบท่านผู้ชมสิเห็นเฮาอยู่บ่คือสิเห็นอยู่ดอก
โดยคันบ่เห็นก็ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้อง
<laughs>
เราต้องเฮ็ดแบบนี้เลยเนาะ
โดย
โดยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ยากบ่สำหรับเจ้ายากบ่
ฮะ จักสิว่าแนวใดเนาะคันว่าอัน
ก็คือเฮาหดผักหั้นแหละถ้าว่าอันนั้นก็
โดยคันว่ากองบ่อิหยังบ่
แต่ก็มันอยากเปื้อนๆแหน่เด้เพราะว่าเฮาเฮ็ดทานหั้นนะพี่น้องมาขอสิอันนั้น
โดย คันบักกองฟืนกองหยังบ่เราอาจสิเฮ็ดบ่ได้หั้นนะเพราะว่ามันหนักเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าน้อยก็คือสิได้อยู่เนาะ
แม่น
ไปเบิ่งนั่นอีกสารพร
โดยมาบ่นี้บ่ก็คิดว่ากลัวสิเป็นถ่านได้มานึ่งข้าวดังฟืนดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็
แม่น ปานนั้นขาย สอบ60 บาทเพิ่นยังต่ออยู่เด้ฮะ
ยากอยู่เดะเนาะ สอบจักบาทเกาะ
ประมาณ60ถ้าไล่เป็นเงินไทย
60 บาท
คืออยู่บ่พี่น้องสารพรนี่ <laughs>
<laughs>
ໃຫ້ FC ตัดสินเด้อ อันนี้เพิ่นตั้งจากมาเด้พี่น้องเอ้ย
โดย อยากมาเองเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องมือดำแน่ได้เห็นน้ำทานสารพรเอ้ย
ต้องหน้าดำนำบ่
หน้าดำน้ำ
คือยามหนาวนี่คือสิแบบยากเนาะ
แม่นยามหนาวนี่สิแบบไงฟุ้งเบิดเลยหั้นนะ
ต้องได้หดตลอดบ่ แม่นแม่นเพราะว่ามันเป็นฝุ่นละอองเด้
โดย
อ๋อถือว่าบ่ง่ายเด้เพื่อสิได้ทานนี่นะ
แม่นแม่นมาขอเสียนี่ให้เจ้าได้อยู่บ่
โดยเอาใส่เลย
กระทังนี่ก็นักเติบได้
มาลดหุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มาออกแรงงานเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าว
ได้อยู่บ่
บ่ออกแล้วตอนนี้เนี่ย
มันค่าขี้ถ่านได้หาสารลำพรเลย
โดยแม่น
ต้องพดเปียกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งขออนุญาตนำเนาะ ไผสิมานั่นนำเฮาแบบนี้พี่น้องเอ้ย
มายังเกาะ
ไผสิมาเฮ็ดซอยเฮาคันบ่นอกจากสารลำพรนี่เนาะ <laughs> มือเดียวเราสิปบแล้วนี่เรามาเห็นนี่ ไงกุ้มกุ้มอยู่
ยังไหวอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คิดว่าพ่อเฮ็ดได้อยู่นะ
พอเฮ็ดได้บ่
โดยเฮ็ดได้อยู่
ขนาดมัดเข่าหามเข่าก็ยังได้แม่นบ่
โดย แต่ก็คิดว่ามันก็บ่ง่ายเนาะเพื่อสิได้หั้นนะ
โดยแล้วก็บ่ยากเกินไป
แม่นแม่นบ่ยากเกินไป ก็สิคือกันกับดำนาหั้นแหละ
โดย
ก็สิเปื้อนแน่หั้นนะ
แม่นแม่น
คือดำนาผัดสิเปื้อนต้มเนาะ
โดย
คือเฮ็ดถ่านผัดสิเปื้อนอัน เขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะ ขี้เถ้าบ่
แม่นขี้ถ่าน
โดยขี้ถ่านประมาณนี้นะ
<laughs> โดย
โดย
ป่ะบัดนี้เอาอีกหาบหนึ่ง
แม่น
โดยบัดนี้ข้อยสิลองหาบเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย
โดยปะ
ไปคานก็แบบสู้ชีวิตนะ
หลายหาบเติบบ่เพื่อสิแล้ว
บ่
ยังหลายหาบบ่
ไปจะเบิ่งเด้อข้อยหาบ
โดย
ประมาณนี้อะนะ อยากเปื้อนๆนี่ได้ท่านผู้ชมเว้ย
<laughs>
<laughs> โดย ประมาณนี้เด้อแอลนะคันเฮาย่างเด้อ ประมาณนี้เด้อ
เอาต้องหลิ้นแอวนำบ่
แม่นประมาณลิ้นแบบนี้อะนะ
<laughs> มีสูตรของเพิ่นอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮายังหาบคู่เป่าสาวลำพร แต่ว่าเฮาหาบใส่น้ำนี่เฮาสิลิ้นแอวกว่านี้ต้องมีลูกลิ้นได้
อ๋อ <laughs>
วิธีหาบน้ำพี่น้อง
โดย
ถ้าว่าเฮาเฮ็ดแอวแข็งจังซี่นะสาวลำพร
อ่า
มันก็สิหาบหนักแม่นบ่
โดย โอ
เปรียบเสมือน้รถได้พี่น้อง เฮาต้องอดทนคือไม้คานพี่น้อง ถึงสิหนักก็ยังหาบได้เนาะ
หึ เปรียบเสมือนรถ
แม่นแล้วก็คือไม้คาน
คือแบบอันบรรทุกหนักประมาณนี้บ่
แม่นถ้าว่ามันฮู้ว่ามันหนักก็มันหักพี่น้องเอ้ยไม้คานนี่เนาะ
โดย
แต่ก็อดทนก็คือไม้คาน
โดย
โดยเพราะว่าหับน้ำหนักเด้
โดย
ไปจะ
สู้ๆเด้อบ่าวภามีเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิให้กำลังใจอยู่เทิงเนาะ
อ้าวบ่ลงมานำกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอาต้องหามขึ้นมาแต่เทิงแต่ลุ่มเลยบ่
ประมาณนี้นะ
อ๋อ
อันคือข้อยเฮ็ดนะ เบื้องละ20หาบ
หึ
อันเฮามาขี้เลื่อยในเบื้องละ20หาบ
เบื้องละ20หาบ
20กระทะเบื้องหนึ่งนี่20หาบและบัดนี้แต่ละเบื้องนี่จะว่าบัดนี้ มันสิมีจักถังจะว่าบัดนี้
อ๋อ
เบื้องละ20ถัง เบื้องหนึ่ง40คุ
เบื้องหนึ่ง 40คุ
ประมาณนี้ แม่น40คุถ้าว่า
20หาบ
โดย
คอยเด้อ
หนักอยู่ได้
โดย
ประมาณนี้นะแอลกะ เห็นบ่
<laughs>
อันนี้ไม่คานมันแข็งสารพรเลย
โดย
สิแล้วข่อยหาโพดมังโมปีกายนี่กะ
เอาปลูกหมกโมนำบ่
เอาปลูก ตะกี้ก็ปลูกน้ำบ่อเท่แหละ
อ๋อ
ตะกี้ก็เป็นนั้นพักคอยเนี่ยนี่นะ
โดย
ถ้าว่า FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นคือสิจำได้อยู่นี่
อยู่นี่บ่อยู่สวนนี่
แม่นอยู่นี่บนมือข่อยซี่นี่
อยู่นี่เฮ็ดสวนบ่
แม่น
โดย
มีหมักบวบมีหยังในเดินนี่แม่นเบิดแหละ ก็หาไปซี่แหละสารพรเอ้ย
โดย
หนักอยู่เด้ อึบ อ้าวโธ่
หนักบ่
บ่ปานใด เบิ่งพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ นี่แหละ แจ้งบ่
โดยแจ้งอยู่
เฮาต้องหดปิ่นไปปิ่นมา ถ้าว่าเฮาหดเปียกแบบนี้ก็คือสิได้นอนหั้นนะกลางคืนค่ะ นี่แหละ สิมาซอยบ่
โดย
ตะกี้นะแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดสมัยข้อยยังน้อย เวลาเพิ่นขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วแข้งเพิ่นสะโละลง
โอ้เพิ่นก็ขึ้นเทิงคือกันบ่
ประมาณว่าเหยียบคือข้อยเฮ็ดนี่แหละแต่ว่าบนมันไหม้แล้วมันสิยุบลงเด้
อ๋อ
แล้วก็ล้มลงประมาณนี้แหละเห็นบ่แข้งเราดัง
ที่ว่าถูกไฟไหม้
แม่นโอ้เพื่อสิเซาบ่แม่นง่าย
อ๋อ โดย
แต่ว่า
ได้ดูต้นเพิ่นเนาะ
เราก็ต้องระวังหั้นนะ ถ้าบ่ระวังก็คือลุบลงได้ถ้าว่ามันไหม้แล้วนะ
โดย ข้อยแฮ่งบ่กล้าขึ้นเลยซะน้ำหนัก55กิโลพี่น้องเอ้ย
บ่ขึ้นแล้วเนาะ
<laughs>
มาสิถอกให้
เดี๋ยวค่อยถอดก็ได้
บ่ง่ายเด้กว่าสิเป็นถ่านพี่น้องเอ้ยคืออยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่าสอบละ6สอบละ300
สอบละ300
200ปลายเพิ่นว่าแม่ๆ FC เพิ่นว่า
อ๋อ โดย
คือบ้านเฮานี่สอบละ ประมาณ
60 บาทเนาะ
60 บาทเนาะพี่น้อง
ประมาณ60 บาท
ต่ออุกทึกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สอบละ30,000แพงแท้เพิ่นว่า
โอ้กว่าสิได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อสิได้เป็นถ่านมาให้ดังฟืนดังไฟนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่น
บ่แม่นของง่ายเลย คันเฮ็ดบ่เป็นนี่ก็สิไหม้เบิดได้แม่นบ่
แม่น อึบเอาอันนี้ก่อน
หึ
เอาส่วนก่อน ลองตักใส่เป็นบ่เจ้า
ส่วนใส่นี่บ่
ประมาณนี้ ให้มันนาลองมึงดู
อ๋อ โดย โดย
<laughs>
<laughs>
เป็นอยู่บ่
แสดงว่ามามื้อเดียวให้เป็นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้ เอาไว้อยากลองเนาะ
<laughs>
<laughs> เบิ่งให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จังได้ได้อยู่บ่
โดยโอเคอยู่ คืออยู่บ่ แม่นแบบนี้อยู่บ่
โดยเอายับมาพี่แน่
ฮะ
เพราะว่าเราเอาใกล้หลายมันก็สิบ่นั่นน่ะนะ
อ๋อมันสิทะลุนำบ่
แม่นแม่น
โดย ตรงแบบนี้เนาะ
โดย
อันนี้เด้ต้องเฮ็ดแบบนี้บ่
แม่น แต่บ่ขึ้นหลายปานใดหั้นนะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
ผ่านอยู่บ่เนาะสารพรให้ FC ตัดสินบ่
แม่นแม่นบ่เฮามีคิดว่าผ่านอยู่บ่
เราอยาก มาลองเบิ่งเด้
บ่เฮามีได้คิดว่าผ่านอยู่บ่
ก็โอเคอยู่ได้อยู่
ฮะ <laughs> ได้อยู่บ่ บ่เคยเด้พี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยเห็นแบบว่า เฮ็ดเตาถ่านแบบนี้หั้นนะ
โดย
คืออยู่บ้านเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเตาแบบใส่ขี้เลื่อยเนาะเขาเจ้าจะใส่อัน
แม่นมีแต่ดินเนาะอันเป็นโพนน่ะบ่
แม่นดินโอบแม่นแม่นเป็นโพน้
โอ โดยโอเคแหละสารพรหลายโพดเลยฮะ
พอบ่
<laughs> โดย ต้องหาไม้แหย่เด้บัดนี้
ฮะ
หาไม้แหย่
หาไม้แหย่
แม่นถ้าบ่แหย่บ่ได้
แหย่แบบใดเนาะบัดนี้
แหย่ฮูถ่าน
โอ้
เป็น character ของคนเฮ็ดถ่าน
อ้าว
ต้องหาไม้แหย่ ไม้ก็บ่มี
หากะฮู้ได้เลยว่ามีต้องเอาอีหยังแหย่พร้อม เป็นฮูเปลวนี่บ่
แม่น
โอ้
นี่พี่น้อง ปกติสิเอาเสียมแหย่ ถ้าเฮาบ่แหย่ก็บ่ได้ ไฟสิบ่ออกมาหั้นนะ
โอ้ อันนี้ก็คือกันบ่
แม่น
อันนี้ก็เป็นเปลวไฟคือกันบ่
แม่น ถ้าว่าเฮาแหย่มันสิออกมา เห็นบ่พี่น้อง
อ๋อ โดย
ลองทั่งเข้าไปดู
เพิ่นฮู้เฮ็ดเนาะ
ทั่งเข้า ถ้าว่ามันอันบ่เป็นไหม้ แสดงว่ามันไหม้แล้ว
โดย เอาเฮ็ดแนวใดเฮาจึงฮู้ว่ามันไหม้เบิดแล้ว
เอ้า เด้ มันโยบลงแล้วมันสิเป็นแนวนี้ โยบลงเด้ เวลาควันมันก็สิต่างกัน เห็นบ่
โอ้ เปลวไฟแบบว่า โดย มันจะน้อยลงประมาณนี้บ่
อันนี้มันสิไหม้เบิดแล้ว อีกประมาณมื้อสองมื้อก็คือไหม้เบิด
โดย
โดย จะลองมาแหย่เบิ่งตัวนี้มันสิมีไหม้ ตัวนั้นคือไหม้แล้วตัวนั้น เฮาก็สิแหย่ยับไปยับไปเด้ เห็นบ่ เฮาแหย่แบบนี้แล้วมันสิเป็นไหม้ เห็นบ่ มันยังบ่ไหม้นี่นะ
ฮู้อีกบ่ว่า
โดย เด้
โอ้
เพราะว่าเฮาตัวนี้กับตัวนั้นมันสิต่างกันหั้นนะ
อันนี้เด้
ตัวนั้นยัง
คือแหย่กบนี่แหละเนาะพี่น้อง
<laughs> โดย เด้ เห็นบ่ ควันมันอีกประมาณ
อ๋อ
มื้อสองมื้อก็สิไหม้เบิดแหละ
โดย
โดย นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือกับแหย่กบนั่นแหละ สาวลำพร
หากะฮู้
<laughs> ได้บ่ เห็นบ่ เจ้าแหย่แฮงมันแฮงออก เห็นบ่ แล้วมันสิไหม้ไว กลางคืนถ้าเฮาลุกมา
เตาเจ้าสิบ่ลุบ่ ข้อยแหย่
บ่เป็นหยัง โอเค ได้แล้วส่ำนี้
โดย
ประมาณนี้ ถ้าว่าเฮาสิอันนะฮะ ถ้าว่าเฮาบ่เหยียบเข้า มันก็สิแหย่บ่ได้
โดย
เพราะว่าเฮาก็เอาอาศัยที่ว่าน้ำมาหดเด้ อยู่เข้าใน
อ๋อ
คืออย่างเส้นตัวนี้ก็คือแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้า มื้อนี้เป็นจั่งใดความรู้สึกสาวลำพร เว้าใส่ FC เบิ่งดูหะ
กะบ่ยากแล้วกะบ่ง่าย
โดย
โดย กว่าสิได้ถ่านมาดังฟืนดังไฟพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น เนาะ กะสำหรับ
แต่ก็บ่เกินความสามารถของเฮา
คนที่เคยเฮ็ดเนาะ คืออย่างเช่น แม่น บ่าวภามีพี่น้อง กะโอเคเด้เนาะ
โดย
บ่มีไผสิเป็นแต่ท้องพ่อท้องแม่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
มื้อนี้เพิ่นมาซอยกะ โอ้ ถือว่าให้ FC ตัดสินเนาะว่าผ่านบ่พี่น้อง ก็พอได้ถ่านเมือดังย้อนอยู่ได้เนาะ เมือนึ่งข้าวย้อนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
จั่งใดคลิปนี้ทางซุมเฮาก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยากให้ซุมเฮาสองคนเฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สำหรับคลิปนี้
แล้วก็อย่า ฮะ
สำหรับคลิปนี้บ่ให้ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้อง สบายดี
โดย สบายดี